เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของวิธีการในการลบรอยแผลเป็นพร้อมๆกันไปกับเทคนิควิธีเพื่อที่จะสลายปานแดงปานดำด้วยนวัตกรรมอันทันสมัยทางการแพทย์ ลองไปติดตามในรายละเอียดพร้อมๆกันในช่วงของ Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาบนผิวหน้าเนี่ยค่ะ อีกปัญหาหนึ่งซึ่งพบกันมากก็คือเกี่ยวกับเรื่องสีผิว ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระนะคะ ปานดำ ปานแดง หรือว่ารอยสัก ทั้งหลายจะสักอย่างตั้งใจหรือว่าสักเพราะหน้าไปถลายกับพื้นแล้วก็ติดรอยมาก็ทำได้ปัจจุบันนะคะ มีเทคโนโลยีที่ดีมากๆ ถ้าสมัยก่อนเราก็ใช้ยาทาฝ้าใช่ไหมคะ ทาไปทามาหน้าแดง หน้าบาง เส้นเลือดฝอยขึ้น ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ดีมาก ก็คือเป็นเลเซอร์ที่รักษา pigment ก็คือสีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยชื่อว่า Pico Second Laser คำว่า Pico Second แปลว่า 1 ในพันของนาโน คือรุ่นก่อนเราจะเป็นเลเซอร์นาโนเทคโนโลยี คือยิงไปเนี่ยฝ้ากระจางลงนะคะ แต่ว่าใช้เวลาช้าหน่อย หรือปานเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ปีกว่าจะหายหมด ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีของ Pico Second Laser เนี่ยสามารถ เป็น 1 ในพันของนาโน เพราะฉะนั้นความหายมันก็เร็วขึ้น เพราะว่ามันไปแตกอนูของ pigment ให้เป็นเศษเล็กๆละเอียด 1 ในพันของนาโน ทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมากินไปสะดวก มันก็จะมากินสีที่ตกอยู่ในผิวเราออก โดยที่ผิวบนเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษด้วยค่ะ ยิงไปนี่เห็นแต่ว่าหน้าใสขึ้น แต่ไม่มีรอย ไม่มีเบิร์น ไม่มีสะเก็ด ไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษนะคะ สามารถทำให้เห็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยค่ะ ยิงปัจจุบันทันด่วนนี้ก็เห็นเดี๋ยวนั้นเลยว่าสีมันเริ่มจางลง แต่มันจะไปเห็นชัดอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าต้องมีเวลาให้เม็ดเลือดขาวค่อยๆกินเซลล์สีนั้นไป ซึ่งจะใช้ได้ทั้งสีดำกับสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นปานดำปานแดงจึงได้ด้วยรวมทั้งรอยสัก เพราะว่ารอยสักคิ้วที่หนาๆแล้วเราอยากให้บางลง หรือว่าสักที่ไม่ตั้งใจจากอุบัติเหตุเนี่ยก็สามารถลบได้ พร้อมๆกันเนี่ย พวกรูขุมขนก็จะเล็กลงด้วยนั่นนี่คือเรื่องกระฝ้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องมีรอยสะเก็ดอีกต่อไปนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยช่วงคลื่นของเลเซอร์เนี่ยลงไปถึงชั้นหนังแท้ สิ่งที่เห็นก็คือว่า สามารถลดริ้วรอย เช่น รอยยับเล็กๆใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ตื้นขึ้น รวมทั้ง รูขุมขนเห็นชัดเลยค่ะว่าเล็กลงอย่างชัดเจนหน้าใสขึ้น นี่คือเทคโนโลยีใหม่ก็คือ Pico Second Laser ค่ะ นอกจากนี้ในคนที่ ไม่ต้องการใช้เทคโนโลยีนะคะ ว่าจะรักษาได้อย่างไร อันนี้ก็จะต้องใจเย็นๆช้าหน่อยก็คือเรารู้ว่าสีต่างๆนี่มันมาจากการที่เม็ดเซลล์สีของเราทำงานเยอะนะคะ โดยเฉพาะฝ้ากระนี่เราก็ต้องระวังโดยใช้การกันแดด หรือว่าอาจจะใช้พวก เวชสำอางค่ะที่ช่วยผลัดเซลล์บนออกก็จะการเวลาก็จะช่วยให้เราค่อยๆใสขึ้นได้ด้วย แล้วก็เทคโนโลยีอีกอันนึงที่มีมานานแล้วแล้วปัจจุบันก็ยังใช้ได้ในการช่วยเรื่องหน้าใส แต่ไม่ถึงขนาดรักษาปานดำได้นะคะ ก็จะใช้เป็น IPL ค่ะ เป็น Intense Pulse Light ซึ่งมีมานานและปัจจุบันก็พัฒนาเทคโนโลยีให้ ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆ ก็คือมีช่วงคลื่นของ IPL เนี่ยที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นสำหรับผิวแต่ละชั้นทำให้การตอบสนองต่อ กับแสงเนี่ยได้ผลที่ชัดเจนกว่าเดิม ปัจจุบันเพราะฉะนั้นความ งามเนี่ย ทางเทคโนโลยีเนี่ยช่วยได้มากโดยงามอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ